อ้าว นำมาแกะกล่องพัสดุกันนะพี่น้องว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอม ไม่รู้ว่าไอเดียสั่งอะไรนะ มาดูกัน ใน โอ้ ลมนะ ข้างนอก แกะกันให้เห็นไปเลยนะ เขาบอกว่ายังไง กรุณาถ่าย
เวลาถ่าย
คลิปวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุเราก็ถ่ายคลิปนะพี่น้องนะ
คลิปวิดีโอขณะเปิดกล่อง
โอ้โจทำไมมันเป็นกล่องแบบนี้ลูก เปิดออกมา
ใหญ่เพราะว่า
อ่านสิอ่านยี่ห้อมันสิ โอ้ ลมแรงเลยเนาะ
แวน 41โอ้ได้โพด
เออ ใส่ไม่ได้แล้ว โอ้ย สีแดงลายหมักฮอต ดุยไฟดับ
ของแท้
ของแท้ เอาของแท้ทำไมราคาแค่นี้
ครับ โอ้ง่ายเหรอวะ
เอาสวมถุง สวมถุงใส่ลองดู
เอาสวมถุงรถ
ยังไงก็เป็นของตัวเองแล้ว
ครับ ไม่ไฟดับเปิดดับเปิด พอดีอยู่มั้ง พอดีพอดี
เหลือเท้า
ครับเนี่ย
บ่
หลวม
ทำไมใส่สั่งใหญ่ใหญ่จังสะ
ใส่ใหญ่ใหญ่ไว้ก่อน น่าจะได้ครับ
โอ้ รองเท้าลายหมักฮอตนะพี่น้อง ทอดฝุ่น มืดแล้ว โอ้เปิดไฟไว้ คักเราบอกไอเดียทีนี้
อืม
ไปเต้นหน้าฮานก็จะใส่รองเท้าแตะไปคือเก่า
อืม
ใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้แล้ว
ทำไมต้องสีแดง
อืม ชอบสีแดง
ชอบสีแดง
นี่
โอ้รองเท้าข้างหนึ่งอะพี่น้อง มัดไม่รู้กี่นาที
จะขุด
เอาถุงออกหน่อยสิ ไฟดับเป็นที่เรียบร้อย
ใส่แท้ไม่มีเขิน ใส่ของแท้ไม่มีเขิน
เอาของปลอมละเขินบ่
ครับ
โอ้เขาบอกว่าใส่ของแท้ไม่มีเขิน แม่น่ะเกิดมายังไม่ได้เคยใส่รองเท้าคู่ละ500 600เลย
อันนี้รุ่นสมัยใหม่แล้วแม่
กางเกงก็ตัวละ600 700แม่ละตัวละ100
พวกเกง600หมดเกือบเป็นพันอ่ะ
พ่อแม่ใส่ตัวละ100นะพี่น้องนะ เสื้อมือสอง กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนจนตื่นกูแน่ๆว่าหำ บักหำน้อยมันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
จากตัวเล็กๆกว่าพ่อกับแม่เดี๋ยวนี้สูงท่วมหัว
แต่ก่อนตัวน้อยๆนะ FC หลายคนหลายท่านอาจจะจำได้เนาะ ที่ขายของหน้าบ้านลุงพลตัวน้อยๆนะพี่น้องนะ สูงไม่เท่าพ่อกับแม่หรอกตอนนี้ ท่วมหัวพ่อแม่แล้ว เต้นหมอลำซิ่งก็เก่ง <laughs> โอ้ อันนี้ยุคนั้นจักรยานสีแดงนะ ยุคนี้เกิบสีแดง
ใช่ต้องหากางเกงสีแดงใส่แล้ว
ฮะ
ต้องหากางเกงสีแดงใส่แล้ว
โอ้ยย้อมมาก็ได้ลูก
ไม่ชอบย้อม
เสื้อแดงก็มีแล้ว
อ่า เหลือกางเกงแดง
เหลือกางเกงแดงพี่น้อง อ่ะดูคลิปเยอะๆนะคะพี่น้องนะ จะได้มีเงินซื้อกางเกงสีแดงนะ
600 กว่าบาท
600อีกแล้ว โอ้ยแพงเหลือเกิน ตัวละ100เอาอยู่บ่แม่เห็นอยู่ตลาดนั้น
แบบไหน
ขาใหญ่ๆนะ
อ๋อ
อันนี้ก็ไฟก็มอดมืดมิดนะ ไฟดับเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ก็มาเปิดแฟลชถ่ายคลิปกัน เนี่ยก็ถ่ายคลิปนะ เขาบอกว่าถ่ายกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอ ขณะเปิดกล่อง พัสดุ โอ้ฟ้าแปรเลื่อม ฟ้าดัง ฟ้าร้อง
ว่าดังนั้นต้องสถาน
<laughs> ร้องสิร้องเพลงนี้สิ
ร้อง ร้องไม่ถูกคีย์
ร้องไม่ถูกคีย์นักร้องเสียงเพี้ยนนะ สมัยแม่เป็นหนุ่มเป็นสาวแบบสกอนะ รัดส้นหุ้มส้น สมัยนี้มันเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะสมัยพวกเราก็ยัง เป็นยุค 90 นะ
แต่ก่อนค่อยก็ใส่สกอร์
สกอนี่ก็ไม่มีเงินหรอกซื้อ ก็ใส่เกือบคีบ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเกรงใจฟ้าร้องฟ้าแลบ ลมฝนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมเข้ามาชมคลิปให้พวกเราด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ